แดดมาสะท้อนเบื้องหน้าหนูเนี่ย Bergen มีแดดพี่น้อง Bergen มีแดด รถเขาจอดอยู่ข้างถนน มาแล้วก็มือ
เบ้ยซุมสูบ่หนาวกันบ่ ลงไปเล่นน้ำหั่น หนาวสิตายซุมสูบ่หนาวกันบ่ เว้าปากแข็งแล้วเนี่ย ฮัลโหลว่าไงฮัลโหลฮัลโหลจิ๊บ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  จิ๊บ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 ไปไหน ไปไหนแต่แดดออกค่ะ ตื่นเต้นหลายจ้าแดดออก เอาต้นไม้คือมีแต่ต้นใบไปไสก็ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีอีกรอบนึงนะคะ หรือว่าวันนี้สวัสดีไปยัง <laughs> จำบ่ได้ วันนี้อยู่ Bergen ค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปร้านไทย แกนบ่ได้ วันนี้อากาศหนาวติดลบค่ะ ติดลบ2 องศา สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อุ้ยหนาวนุ่มเบาจนปากสั่นไปละมือเย็นพี่น้อง ลืมเอาถุงมือมา กลับไปนี่เป็นหวัดอีกแน่นอนเลย Bergen แดดออกจ้าเนี่ยเดี๋ยวเราย่างไปร้านไทยกันจ้ะ ไปเบิ่งว่าของร้านไทยมีอย่างแน่ ปากแข็งแล้วจ้ะ หนาว คนมันย่างหลายอยู่จ้ะ มือข่อยแข็งพี่น้อง เขามีจักรยานให้นักท่องเที่ยวให้บริการนักท่องเที่ยวนำเห็นบ่จักรยาน แต่ว่าบ่แน่ใจว่าได้จ่ายตังค์บ่นะบ่ฮู้ว่าได้จ่ายตังค์บ่นะ มีหลายจุดค่ะ มีทั่วตัวเมืองเลยเฮาคันเฮาอยากถีบจักรยานนี่เฮาเอาจักรยานตรงนี้ถีบไปฝั่งทางพู้นแล้วเอาไปไว้ฝั่งทางพู้นก็ได้ มันมีหลายจุด ร้านไทยไปทางไหนวะ ลืม อันนี้ แสงมันเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดแน่เด้อมันสะท้อนแสง แดดมันส่องมันสะท้อนแสง บ่แน่ใจว่าใน เว้าบ่เป็นเลยปากแข็งบ่แน่ใจว่าในร้านไทยเขาให้ถ่ายบ่นะ เดี๋ยวลองถามเขาเจ้าเบิ่งก่อน คือบ่ก็ลองหน้ามึนถ่ายไปคันเขาบ่ให้ถ่ายเขาก็มาบอกเองนั่นแหละ ข้ามถนนจ้ะ รอสัญญาณไฟก่อนนะจ๊ะ ควันออกปากเลย หนาวคักหนาวแน่ สัญญาณเขียวแล้วย่างได้ อันนี้มันแม่น เม็ดเกลือหรือเม็ดอิหยังมาเขาคือเอามาโรย ขาวเต็มถนนอยู่ ถึงแล้วจ้า อย่างข้างทางเขางามงามค่ะ เห็นนะ
Raining. Raining.
ฝนเริ่มตกอีกแล้ว ตะกี้แดดยังออกอยู่เลย
You wanna go home? Okay.
มื้อนี้ย่างบ่สุด ฝนตกย่างกลับ เบิ่งท้องฟ้ามืดฝนมาแล้ว บรรยากาศนี่มันบ่แน่บ่นอนเลยฝนตก